แม่นางคนนี้ เป็นคนช่วยชีวิตข้าพเจ้าขวัญชัยเอาไว้
ไม่แปลกถึงเล่นเรื่องนี้
มันเป็นบทนะแม่นะ ช่วงเวลานั่นแหละ ที่ข้าขวัญชัย จะถือโอกาส ตอบแทนบุญคุณเขาสักหน่อย
ว้าว
นี่ อุ้ย เป็นใครเนี่ย
จ๊ะเอ๋
อย่าเข้ามานะเดี๋ยวฉันจะให้พี่ม้ากัด
ไหนม้าไหน
พี่ม้าอยู่ตรงเนี้ย ไปไหนแล้วเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยฮะ มา ปลุกฉันได้ยังไงเนี่ย อะไร นี่อะไรจ๊ะ
ม้าไง
เดี๋ยวนะหมายความว่ายังไงเนี่ย
อืม
เออคืออะไร
อืมก็ม้าฉันอะม้า ไม่เชื่อใช่ไหม
คุณ ใช่ฉันไม่เชื่อ
อยากรู้ความจริงไหมล่ะว่าทำไมม้าถึงเป็นคน
อยากรู้จ้ะ
แต่ก่อนที่อยากจะรู้มีข้อแลกเปลี่ยน
ข้อแลกเปลี่ยน
จะเล่าฟังให้ฟังฟรีๆไม่ได้
เอา แล้วข้อแลกเปลี่ยนคืออะไรล่ะ
มาที่นี่
มาไหน
มานี้
มานี่นะมาไหนเล่า
โบ๊ะเลย
แหม
รักกับพี่ดีกว่า ไม่ต้องไปหาที่ไหน พี่เป็นคนใจซื่อ
จริงนะ
เรื่องชื่อไม่มีเสียหาย หากไม่มองน้องจะเสียใจ วันหนึ่งน้องจะเสียดายฟังเถิดน้อง เชิญเถิดน้องใจของพี่นั้นมีแต่น้องน้อง
ไม่เชื่อ
สี่ห้องดวงใจ
ไม่เชื่อหรอก ไม่ได้ฟังคำพูดพิสูจน์กันได้ แค่ไหน จะรักจริงหรือเล่นช่วยทำให้เห็นได้ไหม ขอนานๆก็พาเปลี่ยนใจ เพราะหน่อยก็คอยหวังเลยน้องน่ารักกลัวพี่ ไม่รักพอนานเข้าหน่อยก็ปล่อยเปลี่ยนรักรักแล้วก็จากน้องไป ใช่ไหม
จะขอยืนเคียงข้าง ไม่ห่างไม่หนีไปไหน รักไม่มีสะดุด
จริงนะ
จะขอพูดว่าไม่หวั่นไหว
ไม่อยากเชื่อพระเอกหลายใจ เชื่อแล้วน้องคงช้ำตาย
ฟังสักนิด
ยังไงจ๊ะ
เชิญสักนิดรับรักพี่หน่อยขออ่อยสักนิด
โอ้โห
นิดไม่คิดหลอกใคร จะขอยืนเคียงข้างไม่ห่างไม่หนีไปไหน รักไม่มีสะดุด จะขอพูดว่าไม่หวั่นไหว
ไม่อยากเชื่อพระเอกหลายใจเชื่อแล้วน้องคงช้ำตาย
ฟังสักนิด
ฮะ
เชิญสักนิดรับรักพี่หน่อยขออ่อยสักนิดนิด
จริงเหรอ
ไม่คิดหลอกใคร
จริงนะ ไม่คิดหรอกจริงๆนะ
เนื้อนิ่มๆนะ
อุ้ย แหมน้องก็ผอมมาหน่อยนึงแล้ว คือว่า
จะเล่าความจริงให้ฟัง
จ้ะ
ที่จริงแล้วนะฉันเองให้นามว่าขวัญชัย
ใช
เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินจันทครามได้ไปศึกษาเล่าเรียนกับท่านหลวงตาก่อนจะกลับหลวงตาได้ให้คาถาทำน้ำมนต์แล้วก็คาถาแปลงร่างข้าขวัญชัยเนี่ยได้กลายร่างเป็นม้าทอง
่
แต่ข้าไม่นึกเลย ว่าไอ้เพื่อนร่วมน้ำสาบานของข้าขวัญชัยมันจะกลับทรยศข้า มันเทขันน้ำมนต์ทิ้งมันเลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้ข้าน่ะ จะต้อง เป็นม้าตลอดชีวิตเว้นแต่ว่าวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำถึงจะกลับกลายมาเป็นมนุษย์สามชั่วโมงเท่านั้นเองจ้า
อืมอย่างนี้เองสินะ
ใช่
น่าสงสารจังจริงเลย แต่ว่าคนนั้นน่ะเพื่อนของพี่ทำไมใจร้ายจังเขาชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
มันเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานของพี่ มันก็เป็นเจ้าเหมือนกัน มันเองเนี่ย ให้นามว่าขวัญเมือง เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินไซบุรี พี่ไม่คิดเลยว่ามันจะทำร้ายพี่ได้